3, 2, 1.
ก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางกันมาในช่องเล็กๆของผมนะครับ วันนี้อยู่กับเกมคาวบอย วันนี้ผมจะพามา ฟาร์ม map tier 4นั่นก็คือ map เอชโกฟนะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลย ตัดต่อเข้าไปตอนที่เข้าไปก่อนนะครับ เรามาถึงกันสักที เอชโกฟมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อัพจิตวิญญาณมาเพราะจิตวิญญาณในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นของดีสำหรับพวกมือใหม่ หรือว่าพวกยังฟาร์มไม่ทันเก่ง เพราะว่ามันก็ช่วยป้องกันเราจากสัตว์ต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมูป่าหรือจะเป็น สัตว์ต่างๆนะครับ เอาง่ายๆเลย เรามาถึงแล้วก็ วันนี้ผม มาเน้นเอาที่ไม้แอดนะครับ ผมจะเอาไปอัพบ้านนะครับ อัพบ้านมันก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณ 12 เอาไปว่า ไป ตัดผ่าเป็นแผ่นนะครับ ผ่าเป็นแผ่นแล้วเราก็ค่อยมาอัพใช้หินใช้อะไรบ้างหลายอย่าง พวกกว่าจะอัพบ้านเสร็จก็โอ้นานเหมือนกันนะครับ ประมาณกับปีกว่าๆตั้งตอนนั้นฟาร์มหา ไม้หาอะไร แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูกันยาวๆเพื่อนๆไปเลยนะครับ เก็บยาหน่อยแล้วกัน ตัดไม้อ๋อตอนนี้ผมมาเจออะไรนะพิซซ่าเอลข้างนะครับ ประมาณนี้มันเป็นบอสที่เฝ้าไม้ tier 5ซึ่งไม้ tier 5ถ้าโชคดีประมาณ มันมีอยู่ประมาณ 5 ต้นมั้งสำหรับแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าไม้อะไรไม้ไซเปสมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาไว้ ทำธนู tier 5ทำของ tier 5ได้นะครับ เป็นของดีระดับหนึ่งเลย แต่ก็ <coughs> มันก็ drop ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณตีรวมๆประมาณ13โอ้15 ชิ้น 15 ชิ้นเพราะต้นละ3ใช่ไหมครับ ต้นละ3เราก็ได้มาประมาณ5แผ่นทำธนูทำอะไรได้ ดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดไปที่ map tier 5กันนะครับ เดี๋ยวไปเก็บดอกไฟไปหน่อย ผมจังหวะนี้ผมลืมไปว่า มันต้องมีที่ว่างสำหรับ เมล็ดมันด้วยนะครับ ถึงจะได้ เราต้องเว้นไว้สักช่อง เมื่อก่อนมันประมาณ 20 มั้ง 20 ดอกก็เต็มกระเป๋าแล้วต่อ1ช่องนะครับตอนนี้มันอัพมาเป็น100ต่อ1ช่องนะครับ เห็นโจรแล้วก็นั่งย่องไปตัดโป๊ะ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 ไปเก็บดอกไฟไปหน่อย อันนี้ผมใช้ความเร็วประมาณคูณ2นะครับในการตัดคลิปตัดอะไร แต่ว่าปกติมัน คลิปนี้มันประมาณ ถ้าไม่รวมตอนตัดก็ประมาณเกือบ 7-8 นาทีนะครับ ผมเข้าประมาณ2รอบกว่า แต่ยังไม่ได้ ทำอะไรเลย ยังไม่ได้แบบว่าไปตัด หน้าปกหรือทำอะไรต่างๆ เอาไม้เมเปิลไปด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ อันการฟาร์มของผม ผมใช้ความเร็วนะครับ ไม่ได้มี VIP นะครับวันนี้ ผมไม่เติมเกมนี้มาประมาณเกือบ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ หลายเดือนแล้วมั้งหรือเอาง่ายคือแทบไม่มีเวลาเข้าไปเล่นมันเลย เห็นไหมแล้วก็ตัดไป ตอนนี้อ๋อเจอหมาป่ามันออกมาจากนอกแมปเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราก็ต้องต่อสู้กันต่อไป ตามสเต็ปนะครับ ผมลืมบอกไปว่าการฟาร์มตอนกลางคืนนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าผมเขาเรียกว่าพี่เวนดิโก้แล้วกัน เพราะมันเป็นสัตว์อมตะชนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถไล่มันไปได้ด้วยคบเพลิงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถมันเป็นสัตว์อมตะ เป็นแค่กับแบบว่าความเชื่อของฝั่งตะวันตกนะครับ ว่าเป็นปีศาจชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเท่าไหร่ แต่มันเป็นสัตว์อมตะนะครับ เราต้องใช้คบเพลิงเท่านั้นที่จะเอามันอยู่ คบเพลิงไม่ใช่คบเพลิงไล่ยุงนะครับ ต้องคบเพลิงแบบธรรมดานะครับ ใช้ไม้อะไรนะไม้ tier 1ประมาณ3ท่อนมั้ง3ท่อนนั่นแหละครับ ประมาณนี้แหละในการคาบขึ้นมา นี่ผมก็มาพอดีเห็นควายป่าก็เลยจัดการไปยิงเจาะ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 ไป อีกหนึ่งตัว เก็บหนังแดงไปไว้ทำ หนัง tier 4บ้างนะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้าว่างๆเดี๋ยวผมหา คลิป เกี่ยวกับฟาร์ม อะไรนะน้องน้ำ tier 4มาให้ดูแล้วกัน แต่ผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาขนาดอันนี้ ผมก็ยังหาเวลามา เลยนะครับ เพราะผมก็ไปเล่นเกมอื่นบ้าง เล่นหลักๆก็ประมาณ Free Fire บ้าง แล้วก็ Stardew Valley นะครับ ผมเล่นประจำประมาณนี้ Free Fire ก็มีหาช็อตหาอะไรเป็นบางส่วนมา
ต่อไปนี้จะเป็นการฟาร์มแบบชิวๆนะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับถ้า
ให้
อยากอยู่ดูเป็นกำลังใจให้ผมก็เชิญตามสบายนะครับ มันตอนนี้มันแล้ว ฟาร์มอันคลิปนี้มันประมาณ2 นาทีกว่าๆนะครับ ไม่รวมอัน คลิปอันที่เอามาประกอบกันนะครับ มันก็ประมาณ7 นาทีกว่าๆมั้งคลิปนี้ ดูกันยาวๆนะครับ บ๊ายบาย